โอ้โห มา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 เพื่อนๆ ขุดผักชีไปทำต้มยำนะคะวันนี้ โอ้โห ไม่ได้ค่ะตั้งกล้องมา ต้มยำ ปลา ได้ผักชีแล้วหอมหัวใหญ่หัวหนึ่ง เดี๋ยวจะมาถอนแล้วหอมมันไม่โตแล้วแหละ ถอนออกจะได้โล่งๆ จะได้โล่งๆเอ่อพวกพริกพวกอะไรเนี่ย มันหมดโตแล้ว โอ้หัวดี เอาไปใส่ต้มยำแล้ว ยายจะมาถอนออกละ จะได้ทำความสะอาดพริก เอาอันนี้ไปใส่หน่อยนึง มะเขือเทศ ไม่ได้เอาอะไรตั้งใจจะมาเอาแค่ผักชีนะเนี่ย <laughs> เอาผักชีใบเลื่อย กระถางนี้เล็กแต่สวยสวยกระถางอีกอันหนึ่งใหญ่แต่ไม่สวย ยายขอเด็ดก่อนนะ นี่นะคะเสร็จแล้วเตรียมการต้มกัน พริกยายจะคั่วใส่ต่างหากเพราะว่าพี่เหมือนจะกินด้วยนะคะ นี่เตรียมพร้อมเห็ด ปลา หัวด้วยนะมีหัวด้วย ปลาสดสดแล่เองนะคะแช่ไว้ ที่ที่เคยไปซื้อมานี่ ตัวหนึ่งหกกิโลหรือเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ มีทั้งหัวมีทั้งเนื้อให้พี่เหมือนกินเนื้อ ไป ทำการต้ม อยากจะใส่หัวมันไปก่อน เพราะว่าหัวมันใหญ่ นี่ นี่ ชิ้นใหญ่ๆไปก่อนชิ้นเล็กค่อยใส่ทีหลังจ้า นี่คั่วพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฉุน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  หอมใหญ่ มะเขือเทศ ปรุงรสไปเลยนะคะเดี๋ยวค่อย บีบมะนาวใส่ทีหลัง ง่ายๆสไตล์เยต้าจ้า วันนี้ใส่นมน้ำข้นนะคะเอามาจากเมืองไทยนี่คาร์เนชั่นเว้ยเดี๋ยวจะไปปั่นน้ำปั่นกินอีก เอามากระป๋องเดียว นี่ ให้เดือดแล้วก็ปรุงรสก็ได้แล้วจ้ะ ชอบน้ำข้นก็ใส่น้ำข้นลงไปนะคะ สุดยอด โอ้ยเพื่อนๆใส่นมแล้วลืมปิดไฟโอ้ย น้ำมะนาว ได้ละ เสียดายเด้ลืมปิดไฟเมื่อกี้ ชิมรส <coughs> เติมน้ำปลาอีกนิด ชึบ โอ้ ใส่ เปิดแก๊สเปล่าเอ้ยเปิดคลิปอ่ะนี่ ผักชีใบเลื่อย ผักชีไทย อืมอืมอืม ไปเดี๋ยวให้พี่เหมือนกินก่อนเราได้ค่อยมาว่ากัน โอ้โห เพื่อนๆต้มยำหัวปลา นี่อันนี้ของพี่เหมือนนะคะ เออไปจัดเสิร์ฟให้กินกับข้าวนิดนึง ถ้วยเบลอเลยเนื้อทั้งนั้นเลยนี่ ซื้อร้านอาหารไม่ใช่มีเนื้อเยอะขนาดนี้นะ <laughs> เนาะ ให้กินกับข้าวนิดนึง หรือเขาไม่กินก็กินแต่อย่างนี้ก็แล้วแต่เขาเนาะ ไปเดี๋ยวเรามากินกันเดี๋ยวเราจะเติมพริกลงไปด้วยเรา อันนี้ของเรานะคะ ให้มันเข้มข้นไปเลยใส่พริกเผาอีก ใส่มะนาวอีก ปรุงรสเพิ่ม เพราะว่าพี่เหมือนเขาไม่ได้กินเผ็ดเหมือนเราเนาะ โอ้โห มาเด้อใครกินก็มาเด้อ ต้มยำหัวปลา เสร็จเรียบร้อยจ้า ไม่ค่อยร้อนแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนไม่ต้องให้มันร้อนมาก น่ากินไหมต้มยำหัวปลานะคะ อืม ไปยายขอตัวกินข้าวก่อนเด้อเพื่อนๆกินหัวปลามัน ลำบากไม่กินโชว์นะคะ โอ้โห มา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 เพื่อนๆ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา เดี๋ยวชิมให้ดูนิดนึง โอ้ย จะมันจะมาบรรยายเนาะ ต่างแดนต่างแดน อืม จะบอกว่า หอมพริกเผา หอมพริกทอด หอมผักชีลา ไอ้ผักชีใบเลื่อย อืม ร้านอาหารดีๆนี่เอง อร่อย พี่หมื่นกินเสร็จแล้วไปนอนแล้ว นมข้นก็เอามาจากไทยนะเนี่ย นมข้น นมคาร์เนชั่น เดี๋ยวยายจะไปเก็บไอ้นั่นมา แกะไอ้ เจาะแล้วกลัวมันเสีย ไปเก็บอ่าแบล็คเบอรี่มา ปั่น ไม่เผ็ดอ่ะ กินแต่น้ำก็พอแล้ว อร่อย ปลานี่ก็ปลาสดๆนะ ปลาสดๆแช่แข็ง อืม เพื่อนๆเลย แกงไอ้นั่นกินยังไม่หมดเลยเนาะ แกงอ่อมเอาพริกออกมาไอเอาเอาหมูออกมาทำแกงอ่อมยังเหลืออยู่ เดี๋ยวจะไปหมักแช่ไว้ จะกินไอ้นั่นอีก ยังไม่อิ่ม เจียวฮ้อน หมูสามชั้นที่เหลือจากแกงอ่อมเดี๋ยวจะไปหมักไว้ ผักบุ้งก็เริ่มสวยอีกแล้ว ก่อนที่มันจะแก่เนาะรีบกิน อากาศร้อนๆเข้าสวนไม่ได้ หาแต่ของกิน อืม พริกเผาพริกไอเนี่ยหอมหอมพริกทอด อืม เดี๋ยวยายขอกินก่อนนะคุณเพื่อนนะ อืมแซ่บอีหลีอีหลอ ไปเดี๋ยวเขากินก่อน